สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะ กวางก็จะมาอัปเดตพลังงานภาพรวมให้กับเพื่อนๆประจำปี 2022 นะคะ โดยที่จะแบ่งเป็นภาพรวมพลังงาน การงาน การเงิน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ โดยที่วันนี้นะเราจะเป็นการอ่านพลังงานแบบกว้างๆนะคะ ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญนะคะ ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างในช่วงปี 2022 นะคะ ในแต่ละมิติของชีวิตเนาะยังไงกวางก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ โอเค ไปติดตามกันได้เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานประจำปี 2022 กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษค่ะ เริ่มที่พลังงานโดยรวมเนาะ The Magician นะคะ 1 ดาบแล้วก็ The Fool มันจะเป็นปีที่เรารู้สึกว่า คือกวางว่ามันเป็นปีแห่งการเรียนรู้ของเพื่อนๆเลยแหละ มันจะเต็มไปด้วย เขาเรียกไงดีอะเพื่อนๆจะ มันเหมือนกับเราจะใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญของเราที่มีอะ แล้วก็ในการที่จะไปทำไปเรียนรู้ไป explore ไปเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆที่เราอยากทำ The Fool มันคือการเริ่มต้น ทีนี้การเริ่มต้นแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน บางคนอาจจะอยากไปเริ่มต้นทำกิจกรรมใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะอยากไปเริ่มต้นเรียนในสิ่งที่เราไม่เคยเรียน หรือบางคนอาจจะอยากไปเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ หรือว่าอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ คืออะไรก็ได้มาเป็นพลังงานของคนที่แบบ เป็นพลังงานของคนที่รักตัวเอง มีความฉลาด แล้วก็รู้ด้วยว่าตัวเองเก่งในด้านไหน แล้วก็เหมือนกับใช้ความเก่งของตัวเองอะในการไปเริ่มต้นเรียนรู้ทำสิ่งใหม่ๆ เป็นพลังงานที่แบบของคนที่แบบเขาเรียกไงดีอะ พลังงานของคนที่พร้อมที่จะไปแบบเผชิญโลกกว้าง ไปเริ่มต้นลองทำสิ่งใหม่ๆ เป็นพลังงานของการที่อยู่กับตัวเองด้วย ไม่มีพลังงานด้านลบเลย ซึ่งเป็นพลังงานที่สวยมากๆ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่แบบเก่ง มันเหมือนกับว่าเราสะสมความเชี่ยวชาญเหล่านี้ มาพอสมควรแล้วอะมาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะใช้วิชาที่เรามีอะไปลองกับงานจริงซิไปลองกับสิ่งที่เราแบบสนใจจริงๆซิไปลองทำซิว่ามันจะประสบความสำเร็จไหม ประมาณนี้นะคะ โอเค พลังงานสวยมากๆเดี๋ยวเรามาเช็คกันเรื่องของการงานบ้างค่ะ ขอพลังงานการงาน 7 ดาบนะคะเอ้ย7ไม้เท้า High Priestess แล้วก็ Empress ว้าว พลังงานการงานจบสวยมากๆ ในช่วงต้นปีนะคะ เราจะรู้สึกว่า เราจะค่อนข้างที่จะเหมือนกับมี boundary หรือกำแพงที่ชัดเจนมากๆในเรื่องของการงาน มันเหมือนกับว่าเราจะค่อนข้างนิ่ง ไม่ว่ามันจะมี ภาวะของคนรอบข้างที่มันตบตีกันในเรื่องของการงานมีความวุ่นวายเกิดขึ้น แต่เรารู้สึกว่า เราสามารถที่จะจัดการได้ ไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไรทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร หรือว่างานมันมีปัญหาอะไรแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่ตัวเราจะนิ่งมากๆ เราจะสามารถ control แล้วก็จัดการปัญหาทุกอย่างไปได้ด้วยความสงบนิ่งแล้วความใจเย็นของเรา เป็นพลังงานของคนที่แบบ เหมือนเนี่ยปะผู้หญิงคนเนี้ยนั่งหันหน้าไปอีกทางแล้วก็ในลำตัวเขาว่ามีลำแสงออกมา ไม่ว่ามันจะมีแบบไม้เท้าที่แบบเหมือนมารผจญอะไรก็ตาม เรา control เราจัดการได้หมด ทีนี้ในช่วงกลางปีเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า คือพลังงานตรงนี้มันเหมือนคนที่แบบ คนที่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรแล้วก็รู้ว่าเราควรจะทำอะไร High Priestess มันคือคนที่ไม่พูดเยอะ เรารู้ว่าเราเก่งอะไร เรารู้ว่าเรามีดีอะไร แล้วเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ไม่ว่าใครจะแบบมาพยายามเลื่อยขาเก้าอี้เรา เราก็ไม่หวั่นไหว ไม่สะทกสะท้านน่ะ มันคือคนที่แบบมีความตื่นรู้ในตัวเองสูงมากๆ คือเรารู้สึกว่ามันจะเป็นปีที่เรารู้สึกว่าเราก็ทำไปในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำ เราจะทำในสิ่งที่เราอยากทำ การงานก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่สิ่งที่โดดเด่นมากๆ คือความ maturity หรือความเป็นผู้ใหญ่ของเพื่อนๆน่ะจะมีสูงมากๆ เพราะฉะนั้นในช่วงปี 2022 เนี่ย ไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะ เพื่อนๆเอาอยู่หมด แล้วมันเป็นการเอาอยู่ที่เป็นผู้ใหญ่มากๆด้วย ทีนี้ในสิ้นปีนะคะ ได้ The Empress ความ abundance หรือความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการงานจะแบบปังมากๆ คือก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับทั้งปีเนี้ยเพื่อนๆทำงานมาได้แบบอย่างดีมากๆ แล้วมันก็แบบมันเต็มไปด้วยความแบบมีความเป็นผู้ใหญ่อะมันดูน่าเชื่อถือ มันไม่มีอารมณ์เข้ามาผสมเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นในสิ้นปีก็รู้สึกว่า คนที่เป็นหัวหน้างานเรา หรือว่าคนที่อยู่ในระดับท็อปขึ้นไปหรือสูงขึ้นไปจากเราอ่ะเขาน่าจะเห็นศักยภาพตรงนี้ของเราอ่ะ มันมีโอกาสมากๆที่เพื่อนๆจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะมีลักษณะของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าการไปอยู่ในจุดที่เป็นผู้บริหารหรือจุดที่ใหญ่ขึ้น มันจะเป็นช่วงที่เป็นปีที่รุ่งมากๆในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานการเงินหน่อยค่ะ ขอการเงิน3ใบ 9เหรียญ ไนท์ถือถ้วยแล้วก็3ถ้วย โอ้โห พลังงานสวยมากๆนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ในช่วงต้นปีเนี่ย พลังงานการเงินดีมากๆคือแบบว่าการเงินคล่องปลื้ดๆคือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสวยเป็นคนหล่อที่รวยมากๆ <laughs> สวยหล่อแล้วก็รวยด้วย คือมันแบบเราไม่ขาดแคลนเลยอะเราการเงินเราค่อนข้างดีมากๆในช่วงต้นปี แล้วในช่วงกลางปีก็จะมีโอกาสทางการเงินดีๆใหม่ๆ เข้ามา offer หรือเข้ามาหยิบยื่นเสนอให้เพื่อนๆด้วย แล้วก็รู้สึกว่าโอกาสทางการเงินเนี้ยอาจจะมาจากคนรู้จักเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนในวงสังคมที่เราเคยรู้จักมาก่อน เขาอาจจะแนะนำช่องทางหรือว่าเป็นการแบบแนะนำเราที่จะแบบได้โปรเจกต์ที่ดีขึ้น หรือว่าไปอยู่ในจุดที่แบบได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือว่ามีโอกาส ทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในช่วงกลางปี แล้วก็ในช่วงสิ้นปีเนี่ย ในเรื่องของการเงินนะ คือดีมากๆ 3ถ้วยมันคือความการเฉลิมฉลอง ก็รู้สึกว่าปีเนี้ยการงานการเงินของเพื่อนๆน่ะ คือเรารู้สึกว่า คือกวางไม่ได้เห็นพลังงานที่แบบจุกรูอะไรขนาดนั้น เพราะมันเหมือนเพื่อนๆมันมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆเลยอะ เรารู้สึกว่า ต้นปีเราก็พอใจในเรื่องของการเงินของเราแล้ว กลางปีก็ได้โอกาสใหม่ๆ ส่วนปลายปีอะเราก็รู้สึกว่าเราก็แฮปปี้อะ เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการได้ กับสิ่งที่เรามีอ่ะสามถ้วยมันคือยังไงอ่ะมันคือความสุขความพอใจที่จะได้คือมันเหมือนกับเพื่อนๆมีเงินพอที่จะแบบ support ดูแลคนรอบข้างคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนฝูงหรือครอบครัวมันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราแบบว่าเรา happy มากๆกับการใช้เงินแต่มันไม่ใช่การใช้เงินที่ฟุ่มเฟือยด้วยอ่ะมันเป็นแบบภาวะของการเงินที่ค่อนข้างจะมั่นคงมากๆในปี 2022 เนาะสำหรับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องความรักความสัมพันธ์สิ สี่ดาบ Hanged Man แล้วก็ King ถือไม้เท้าก็มีความรู้สึกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้นปีค่อนข้างจะเงียบๆไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในสถานะไหนมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะ ทำอะไรมากในความสัมพันธ์ถ้าคนที่มีความสัมพันธ์อยู่มันก็จะทรงๆแล้วก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้ action หรือว่าอาจจะไม่ได้ลงทุนลงแรงหรือแบบไม่ได้มีภาวะของความแบบหวานแหววกุ๊กกรูมากนักในช่วงต้นปีก็จะเหมือนกับเงียบๆอ่ะเราก็จะอยู่ในพื้นที่ของเราทีนี้ในกลางปีเนี่ยกวางว่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็น อะไรใหม่ๆในความรักความสัมพันธ์อย่างเช่นถ้าคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันเหมือนกับเราจะได้เห็นเราจะได้มีมุมมองในความรักความสัมพันธ์ที่แตกต่างออกไปมันเหมือนเพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากความสัมพันธ์หรือว่าเราได้เรียนรู้จากการที่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองในช่วงต้นปีเพื่อนๆจะได้มันเหมือนกับเราจะได้เนี้ยมันแบบ ปิ๊งอะไอเดียบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่โสดอยู่กวางว่าเพื่อนๆอะจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมเราถึงโสดวะมันเหมือนเป็นคนที่ เราใช้เวลาไปกับการ พิจารณาคิดไตร่ตรองกับตัวเองว่าเรามีปัญหาตรงไหนอะไรที่เราขาดตกบกพร่องไปอะไรคือข้อดีอะไรคือข้อเสียของเราแล้วเหมือนกับว่ากลางปีเราได้รู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองหรือถ้าใครที่มีความรักความสัมพันธ์อะแล้วความสัมพันธ์มันแบบ มันอาจจะไม่ลงตัวหรือว่ามันไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ตามอะแต่ในช่วงกลางปีเพื่อนๆจะได้มันเหมือนกับเราจะได้เห็น มุมมองของความรักใหม่ๆแบบที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนแล้วว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีด้วยเพราะว่าช่วงปลายปีนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างจะฮอตมากๆไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นคนโสดหรือเป็นคนมีคู่นะมันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เรารู้สึกว่าเรากลับมามี passion ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วมันก็จะเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์น่ะมันจะกลับมามี passion แล้วก็แน่นแฟ้นกันมากขึ้นเพราะว่า King ถือไม้เท้าอ่ะก็รู้สึกว่าในช่วงต้นปีกลางปีอ่ะเพื่อนๆค่อนข้างที่จะเป็น passive อ่ะหรือมันเป็นแบบคนที่ไม่ได้ออก action อยู่เฉยๆออกแนวแบบเหมือนหนืดๆหน่อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ช่วงปลายปีอ่ะพลังงานของการออก action หรือการออก คือเพราะว่า King ถือไม้เท้าอ่ะมันไม่ใช่คนที่มี passion แค่ความรู้สึกนะแต่มันมาพร้อมกับ การลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์การแบบ ออก action อะแบบว่าสมมติถ้าเกิดว่าเรามีคนรักอยู่ แล้วก็แบบอยากที่จะชวนเขาไปนู่นไปนี่ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน หรือว่าพยายามทำอะไรที่มันแบบทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาแบบมี passion ด้วยกันมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าคนที่เป็นคนโสดเราก็รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วที่จะไปออกล่าเหยื่อ <laughs> หรือว่าแบบอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้ามาแบบอยากจะล่าเราก็ได้ คือมันเป็นพลังงานที่แบบในช่วงปลายปีค่อนข้างที่จะ มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าในช่วงต้นปีกับกลางปีอะความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเงียบแต่ว่ามัน จะกลับมาแบบมีไฟได้มาอีกครั้งหนึ่งในช่วงของปลายปี โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมพลังงานให้กับเพื่อนๆอุ้ยแล้วลองเปิดไพ่คำแนะนำดีกว่า <laughs> ขอคำแนะนำ3ใบค่ะคำแนะนำ The Hermit Knight ถือเหรียญแล้วก็5ดาบ คำแนะนำก็คือเนี่ยค่ะถูกแล้วคือไพ่อยากจะบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเหมือนกับกลับมาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆด้วยตัวของเราเองพยายาม เชื่อในสัญชาตญาณแล้วก็เชื่อในความคิดของตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันใช้เวลา ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเก็บหอมรอมริบค่อยๆทำช้าๆได้พร้าเล่มงามจะดีมากๆในช่วงปี 2022 โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมพลังงานให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษนะมันก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องกวางไว้ด้วยนะไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ